สวัสดีค่ะทุกคนตอนวันนี้ก็เข้าสู่ อี พี ที่สองของกินดื่มกับลิต้านะคะ ช่อง Ritar Kansinee นะคะ วันนี้เราก็จะพามาที่ร้าน Little Italy นะคะ ร้าน Little Italy เป็นร้านอาหารสไตล์อิตาลีแท้ๆ นี่เป็นแฮม ที่นี่จะดังเรื่องแฮมมาก ใช่ เราก็จะสั่งไปนะคะแฮม with the burrata cheese. This one is a ham นะคะ two ham the two ham เป็น different ham นะ แล้วก็ burrata cheese
One twenty four month, one thirty six month.
โอเค The ham this one นะคะ the this one ที่ the layer different the this layer you see เห็นไหม the color จะ little bit different different ก็คือมันจะต่างกันตรงที่เดือนของการหมักนะคะ ที่ทำให้เป็นแฮมนะคะ อันนี้ ยี่สิบสี่ เดือนเนาะ twenty-four six right เอ่อ twenty-four month
Twenty four month.
เออ อันนี้ก็คือ ยี่สิบสี่ เดือนตัวนี้นะคะ ตรงโซนนี้ ยี่สิบสี่ เดือน ตรงนี้ ตรงเนี้ย สามสิบหก เดือนนะคะ ตรงนี้ โซนนี้ โซนนี้ สามสิบหก เดือนนะคะ ก็เลยจะต่างกันตรงที่ต่างที่เดือน ใช่ เดี๋ยวเรามาชิมว่ารสชาติจะเป็นไง แล้วอันนี้ก็คือเป็น this one is how to call ป๊าป๊า
Mm.
this one is hors d'oeuvre หรอ
No, this one just uh bread lor.
Break for
Mm. For starting ah, start.
อ๋อ starting อันนี้ก็คือ starting นะคะ starting เขาก็ให้มาเป็นขนมปังอบ ใช่ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นซอสเฉพาะ this kind of the sauce eat with what?
Ah, for bread, for ham, all can.
อ๋อ โอเค
Mm.
ก็ คือ
This is uh um olive oil with vinegar.
อ๋อ ซอสนี้นะคะ เป็น olive oil with the vinegar นะคะ ก็คือสามารถกินกับแฮมก็ได้นะคะ หรือว่าจะกินกับขนมปังก็ได้ อืม Cheers เบียร์วันนี้เราสั่งเบียร์ Peroni เบียร์นะคะ เป็นเบียร์ Peroni หรอ How to pronounce
Ah, Peroni.
The beer นะคะ เป็นเบียร์ Peroni นะคะ เป็น Peroni come from where?
Italy ah.
อิตาลีค่ะ เป็นเบียร์ come from Italy อันนี้เราสั่งเป็น draft beer นะคะ ร้านนี้จะเป็นแบบสไตล์อิตาเลียนแท้เลยค่ะ ใช่ อิตาเลียนแท้ๆเลย นี่เดี๋ยวเราจะกิน
ลอง too too bitter เลย นี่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  นี่แล้วก็มะเขือเทศมะเขือเทศก่อนเลยนะแล้วก็แฮม อืมเนี่ยนะเออนี่ก็มีความเค็มแบบเค็มนิดหน่อยแล้วอะจริงๆไม่ต้องใส่ซอสเลยกินแฮมเลยกับจริงๆอะเนี่ยจะชอบ burrata ก็สามารถกิน กับ burrata cheese ได้เลย burrata cheese จะเป็นจะเป็นชีสสีขาวๆแบบเหมือนคล้ายๆชีสปั่นเลยค่ะ burrata cheese อะมันเป็นเออ what kind of cheese มันเป็น making one ไหมคือหรือว่ามันเป็นแบบ อ่ะ ไม่คือแบบมันหมายถึงว่ามันแบบทำ and make เดินเซิร์นเซิร์นอะไร that to make a cheese like this อืม burrata ชอบมากชอบกินมาก อืมอร่อยมาก งั้นนี่เราจะลองตัวชีสที่หมัก สามสิบหกเดือนที่เธอ recommend เลยนะ prefer เลยเหรอ ไอ้รู้กินแล้วไอ้บอก prefer ตัวชีสที่เป็นสามสิบหกเดือน เนี่ย ไม่รู้ prefer อืมอืม can help อืม prefer แต่ I like the thirteen month four month แต่ว่า the fat layer more แอนดูชอบอันสามสิบหกเดือนลีชอบอันถูกกว่าหน่อยอันยี่สิบสี่เดือนหรือว่าอันยี่สิบสี่เดือน กินง่ายแล้วก็มันมีความชั้นไขมันความ อ้วนอะเยอะกว่าดี มีชั้นไขมันเยอะกว่าชอบชอบตรงมีชั้นไขมัน นะ นะ ไขมัน ไขมันดีมาก เลือกอันนี้ เอาเข้าเลยเลยอ่ะ แล้วตามด้วยผัก น้ำมะเขือเทศ มันชอบกินมากเมื่อเราได้รวดเลย อร่อย ดี นะ เยอะ เนาะ ไม่เอา for the best อืม กด เทแล้วอะ
อร่อยอ่ะ ไม่ชอบกิน Parma ham มาก ชอบมาก เป็นคนดัดอะ ไม่รู้ทำไมชอบแต่ชอบมากชอบ Parma ham จริงๆอะเลือกไม่เป็นนะคือไม่เข้าใจนะว่าแบบอันไหนคือคุณภาพเกรดขนาดไหนอะไรเงี้ยรู้แค่ว่าพอกินเข้าไปแล้วว่าอร่อยก็คืออร่อย เหมือนแบบรสชาติอะ เค็มยังไงเค็มกำลังดีแบบ มันมันมันอร่อยแบบว่า texture ของมันจะนุ่มบาง แล้วก็แบบ จะเค็มนิดๆอืมไม่เค็มมาก เหมือนกินเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม บรรยากาศร้านนะจ๊ะ อันนี้คือบรรยากาศของร้านนะ
You want me to
No no
bring the second?
can อืม นี่ ต่อไปจ้ะดูไปขวดเย็นมาก อืม ส่วนมากของที่นี่คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกอย่างคือมาจากอิตาลีหมดนะเป็นเป็นแบบอิตาลีแบรนด์อะไรเงี้ยเออเขาเน้นเป็นแบบของอิตาลีทางร้านอย่างงี้สไตล์ อืม อืมเห็นไหมเขาจะมีของให้ซื้อกลับได้ด้วยพวกเป็นสปาเกตตี้คุกกี้อะไรเงี้ย อืม พาสต้าเป็นพาสต้าชีสแฮมเนี่ยซื้อกลับบ้านไปกินได้ อืม
Let's move on.
จริง Peroni อะ เบียร์ อร่อยมาก ชอบ รสชาติอะ Peroni นะดี อร่อยคือชอบเลยกินง่าย smooth เบาแล้วก็แบบกลิ่นแบบโอเคอะกำลังดีอะเออหอมแบบหอมน่ารักน่ารักละมุนละมุนอะไรเงี้ยแล้วความแบบ รู้สึกว่า Peroni คือดีอะชอบชอบ Peroni มาก อย่าลืมนะจ๊ะถ้าชอบ คลิป เอ่อกินดื่มนะจ๊ะของช่อง Ritar Kansinee นะจ๊ะที่วันนี้เราพามากินดื่มนะจ๊ะร้าน Little Italy ร้าน Little Italy เปิดสาขานี้นะจ๊ะเปิดอยู่ที่ชางกีโรส ของ SINGAPORE ชางกีโรส SINGAPORE นะ อืม ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอของริต้านะคะก็ไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของ Ritar Kansinee ได้นะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ
ตีโลมากเลยนะต้องตีตีตีแล้วก็ตีแล้วก็ดูว่าล้าไหม I ดู I ตี myself เฮ้ยโอเคต้องคาใช่ไหมอันนี้ล้าเฮ้ยอันนี้โอเคเฮ้ย detox detox ติดท้องเฮ้ยโอเคอะไรเงี้ย เดี๋ยวท้องถ้าแบบมันคือ too very not โอเค I ก็ไม่เอาแต่ อืม อืม thank you ขอบคุณค่ะ เพราะว่าทำวิดีโอเอาให้ I เคยทำไม่ใช่ตอนแรก
นี่จ้าสปาเกตตี้ aglio olio คือจริงๆ pronounce ยากมากสำหรับลีพอลีพูด aglio aglio olio อย่างเงี้ยเออก็คือแบบจะเป็นแบบพูดยากมากแต่ลีชอบกินมาก aglio olio มันเป็นแบบผัดน้ำมันอะ ผัดกับน้ำมันเฉยๆอะน้ำมันมะกอกอะแต่มันแบบอร่อยอะชอบอะชอบแบบนี้มากส่วนมากจะไปกินที่ไหนอะจะชอบสั่งสปาเกตตี้ aglio olio แต่ว่าชอบที่นี่ตรงที่ว่าเขา texture เส้นที่นี่นะคือดีมากคือแบบ กำลังดีอะแบบสุกกำลังดีมันแบบความสุกของสปาเกตตี้อะจริงๆอะมันทำยากนะให้อร่อยอะมันต้องแบบ เหมือนกรุบกรุบนิดๆอะไรอย่างเงี้ยสุกแบบกำลังอร่อยอะสุกแบบไม่ได้แบบสุกมากจนนิ่มอะไรอย่างเงี้ยหรือแข็งอย่างเงี้ย ดีความเป็นคนไทยนะจ๊ะ chili powder จ้ะ ก็ต้องมีพริกป่นพริกป่นก็ต้องมี แต่ถ้าสามีก็จะกินกับเบสโต้จ้ะ กับเบสโต้ แอนดูชอบส่วนมากกินอาหารพวกอิตาเลียนอะไรเงี้ยเออนางก็จะมีสเปรสโต้เลย แต่เลียเฉยๆลีไม่ค่อยชอบกินได้แต่ก็ไม่ได้ชอบมากอะไรเงี้ยแต่เลียก็จะขอ chili powder แต่เขาก็จะเรียกว่า chili flakes chili flakes เนาะเขาจะเรียกว่า chili flakes อืม
Mm.
chili แต่
Flakes, flakes,
flakes อืม
flakes, Netflix.
โอเค ก็คือสำหรับลีก็จะเรียกพริกป่นใช่ปะแต่ที่นี่เขาก็จะแล้วถ้าเกิดมาจากไทยเราอะเราก็จะเรียก chili powder อย่างเงี้ยแต่ที่นี่เขาจะเรียกว่า chili flake อืมเนี่ยมันก็จะเป็นแบบพริกป่นบ้านเราแหละแต่เขาเรียกว่า chili flake อืม มาสับกินจ้ะ นี่จ้า นี่จ้ะกินจ้ะ พริกป่นข้าว น้ำลายแตก มันดี อืม
แต่ว่าเขาลวกเส้นดีแต่ต่อให้เพจเขามันไม่ได้เข้มข้นมาก ไม่ได้เข้มข้นมากเนาะมันก็แบบ ความเส้นมันอร่อยอ่ะมันก็เลยทำให้อร่อย เพราะจริงๆอะความเข้มข้นมันที่อีกร้านหนึ่ง จะแบบเข้มข้นดีกว่าไม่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  strong อ๋อพิซซ่าหรือเปล่า อยู่โอเค เออ chili ป่ะ พิซซ่าหรือเปล่า จะน่าเป็นใส่ตัวส่วนจะทำบอกเค็มแคมซีฟู้ด จริง อร่อย เนาะ อืมแต่ว่าถ้าแต่ texture แต่สปาเกตตี้มันอร่อย แต่ว่า แบบไม่มัดไม่มัดจริงอ่ะ จริงๆ the real one อะ the I like the sticky one อะ cotton อะ the color อะเนาะ look like good yeah one one I want one more yeah สองค่ะ So cute. การกินสปาเกตตี้มันก็ฝึกฝึกฝึกจริงๆไม่ต้องซีเรียสหรอก จริงๆก็ได้ตลอดไปเนาะ
Wow, yesterday All Blacks win Wales fifty-four.
อืม
Wow.
happy เลยอ่ะ celebrate ไหม All Black All Black ไหม All Black color เบียร์ปะ celebrate ดิ
Why?
Celebrate All Black อ้าว then like that tomorrow must go and drink the Guinness อะ
Why?
Celebrate for All Black winner.
<laughs> I must be All Black.
อ่ะก็ you love you love All Black, then we must bring back to say congratulations congratulations Then we must say congratulations for All Black และ and do love. ดู เดี๋ยว ถ้าการกินไม่สุภาพหรืออะไรนะคะ ก็ขอโทษทุกคนมาณที่นี้ด้วย ตรงไหนอยากให้ปรับปรุงยังไงบอกกล่าวได้นะคะ จะพยายามทำปรับปรุง ให้นะคะ
You can open this one or short one. They all all the regular they come and drink.
อืม I care นะ I care อยู่แล้ว แต่บีต้องเข้าใจนะไทยสาวอะและ I pretty อะ No, I want the man want me. สวยอะเนาะจริงๆ ดูดิสวยปะ สวย
Yeah, chef, you eat food ah, buy you drink. Huh?
มีลูกค้าน่ารักมากร้องเพลงอิตาลีอ่ะ คือแบบไม่กล้ารบกวน เอาโอเปร่า ว้า Cheers Cheers.
You can speak that Italian.
โอ้
Important to be happy, eh?
ว้าว very nice. ว้าว very nice. คือดีมาก ร้องเพลงโอเปร่า
อ่ะ
Customer photographer.
So cute.
Wow.
So cute อะ น่ารักอ่ะคือแบบสามีเขาแบบมาเป็นช่างภาพให้ภรรยาเออแล้วก็คือภรรยาเขาแบบ ร้องเพลงภาษาอิตาเลียน อิตาเลียนเนาะ the word เอออิตาเลียนเป็นแบบโอเปร่า Oh my god ขนลุก Taste เป็นจนมันดูดีอ่ะน้ำตาจะไหลแล้วตาแดงๆปลื้มปริ่ม มีบุญอ่ะเหมือนแบบทำบุญมาสูงเลยอ่ะที่แบบมาวันนี้ มันดูดีมากมันสดชื่นอ่ะมันสดชื่นสดชื่น เขามาเพราะว่าเขารู้จักกับเชฟที่นี่ใช่แล้วเชฟเป็นคนอิตาเลียนแท้ๆแล้วเชฟก็แบบอยู่ที่นี่มานานแล้วอะ เออเขาเคยทำมาหลายร้านอาหารแล้วมาแล้วก็มาเปิดเองแบบ
โอ้ Bravo, bravo, bravo. Yay! Wow, very nice.
You have a very good dinner tonight.
Yes, the best.
How how how
How how you feel?
<laughs>
<laughs>
How ah how can <laughs> what she what?